สวัสดีค่ะพบกับเต้งหนาว channel แล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มากินทุเรียนนะคะบุฟเฟ่ทุเรียนที่ ที่นี่นะคะทุเรียนสวนคุณยายนะคะอำเภอเขาชะเมานะคะ จังหวัดระยองเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเนาะ อันนี้เราจองผ่าน เพจมานะคะ สวัสดีค่ะ อ่าอันนี้เราจองผ่านเพจมาเนาะ ค่ะก็มาจ่ายตังค์หน้าหน้าสวนเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้น้องเขาแนะนำนะคะว่ามีทุเรียนอะไรบ้างนะคะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ลูกค้าจองรวมสายพันธุ์มานะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถทานได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ วันนี้นะคะจะมีให้ลูกค้าทานมีเป็นกบสาวน้อยค่ะ พวงมณีค่ะ มูซังคิงค่ะ ก้านยาว กบสุวรรณอันนี้จะเป็นพันธุ์หายากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหมอนทองค่ะลูกค้ากระดุมสีหน้าค่ะชะนี จะมีสายพันธุ์ประมาณนี้ค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะคะมีหลายสายพันธุ์มากคือถ้านักท่องเที่ยวท่านไหนยังไม่เคยทานเนี่ยแนะนำเลยนะคะให้มาที่ทุเรียนสวนคุณยายเนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่าทุเรียนเกรดพรีเมียมเนาะหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะนี่วันนี้จะได้กินมูซันคิงด้วยนะคะยังไม่เคยทานเลย จะเริ่มทานบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะเขาจับเวลาสองชั่วโมงเนาะเราสั่งทุกสายพันธุ์เลยนะคะ เพราะว่าอยากจะชิมทุกอย่าง นี่ สะอาดมากแล้วก็ ห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อันนี้ทองกระมล กบสุวรรณเขาบอกว่าเป็นพันธุ์หายากเนาะ มีชะนี กระดุมนะคะ ตรงนี้เลย หมอนทอง โชคดีมากวันนี้ได้กินหลายสายพันธุ์เลย นะคะ ว้าว พอมาเรียงตรงนี้เราก็จำไม่ได้ว่าอะไรบ้าง <laughs> ต้องถามน้องๆได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหนูปัก ปักธงไว้ให้
นี่เป็นที่นั่งทานนะคะ ติดกับวิว นี่มีหนองน้ำข้างๆ อันนี้เขามีไก่ทอดให้ด้วยนะคะนี่ น่าทานมาก มีขนมจีน โอ้น้ำยา แกงเขียวหวานเนื้อทุเรียน น่าทานมากเลย อันนี้เป็นข้าวเปล่า นี่ น่ากินมาก ผัดเผ็ดนี้ก็จะเป็นแบบ ขายเป็นกิโลเนาะใส่กล่องแบบนี้เลยน่าทานมาก นี่อย่างนี้เลยค่ะ หมอนทอง ว้าวได้แล้วนี่ โอ้โหเดี๋ยวเราไปนั่งทานกันค่ะโอเคตอนนี้นะคะเราได้แล้วเนาะอันนี้เป็นทุเรียนนะคะที่ หลากหลายสายพันธุ์นะคะเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะอ่าตอนนี้เราจะทานบุฟเฟ่กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ นี่มาใกล้ๆเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ทองกมลเนาะเรายังไม่เคยทานนะคะ นี่แล้วก็มีก้านยาวหน้าตาแบบนี้เลยนี่มูซันคิงนะคะอยากทานมากแล้วก็มีพวงมณีนะคะสีเหลืองเข้มอันนี้ก็จะเป็นกบสวนใช่ไหมคะอ๋อกบสาวน้อยนะคะ ชื่อคล้ายๆกันแล้วก็มีหมอนทองเนาะ อ่ามีชะนีนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย กระดุม กระดุมสีนาฏนะคะแล้วก็อันสุดท้ายกบสุวรรณเนาะ นี่ทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะวันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสายพันธุ์ค่ะเพื่อนว้าวโชคดีมากวันนี้ นี่ โอเคมาอีกถาดหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้น้องแนะนำลำดับความหวานแป๊บหนึ่งค่ะ
ถ้าเกิดว่าหมอนทองค่ะลูกค้าก็จะหวานค่ะรสชาติหวานแต่ไม่มันค่ะแต่ถ้าเป็นพวก พวงมณีอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเนื้อหวานมันกำลังดีกบสุวรรณก็จะเป็น เนื้อแห้งๆหน่อยค่ะแต่ก็รสชาติหวานมันเหมือนกัน ก้านยาวค่ะจะเนื้อแบบ creamy creamy ละมุนละมุนหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่า ลูกค้าทาน อันสุดท้ายเป็นพวกพวงมณีอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็เป็นทองกมลอย่างเงี้ยค่ะจะค่อนข้างที่จะหวานเยอะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะลองชิมก่อนเนาะ เมื่อกี้ให้น้องเขาแนะนำเขาบอกว่าให้ลองจากสายพันธุ์แบบที่มันไม่หวานมากไปก่อนนะคะเดี๋ยวลองที่หมอนทองก่อนละกันนี่หมอนทอง พอออกแล้วเราก็จะจำไม่ได้ นี่อย่างนี้เลย อืม อืม อร่อยมาก อืม หวานมัน หมอนทอง หวานมันอร่อยมากค่ะ พรีเมียมมากๆเลย ทีนี้ ลองอะไรต่อเดี๋ยวลองก้านยาวนะ เขาให้เราลองเอ่อ ทองกมลกับพวก พวงมณีสุดท้ายนะมันจะหวานกว่านะคะ ลองก้านยาวอันนี้ก้านยาว อย่างนี้เลยทุกคน กระดาษออก ก้านยาวนะคะอืม ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง อยากให้มาทานกัน ถัดมา อ่า ลอง ลองอันนี้ไหม อันนี้แหละ กบสาวน้อย กบสาวน้อยนะ เพราะว่าสีมันไม่เข้ม เดาว่ามันน่าจะไม่หวานมาก ไล่ลำดับอยู่ อืม อืม กบสาวน้อยก็จะมันๆ เนื้อจะแห้งๆอ่ะ อืม อร่อยเหมือนกันค่ะ เอ่อ มูซันคิง นี่ อันนี้เป็นอันที่อยากกินที่สุดเลยนะคะ ไม่เคยได้กินเลย ครั้งแรกในชีวิตนะ อ่า มูซันคิงครับผม นี่ อืม อืม ดูเนื้อ ครีมมี่อยู่นะ อืม อันนี้ก็จะมันๆนะ หวานไม่เยอะ มันๆ อร่อยอ่ะ โอเค เดี๋ยวอีกอันนึงอยากลองตัวนี้ค่ะ พวงมณี อันนี้ สีเหลืองน่ากินมากเลย <coughs> อร่อยทุกอย่างเลย <laughs> นี่ เพื่อนๆน้ำลายไหลละสิ พวงมณี ว้าว สีเหลืองสวยมาก นะจ๊ะ นี่เลย อืม อืม หืม หวาน หอม พวงมณี แต่เม็ดจะใหญ่หน่อยนะ อืม อร่อยอ่ะ หวานหอม แต่คล้ายๆชะนีเหมือนกันนะ ถ้าใครไม่ชอบอาจจะแบบ อันนี้เนาะ แต่ว่าเราชอบนะ เรากินได้หมดเลยทุกสายพันธุ์ ณ ตอนนี้ อันนี้ ทองกระมลนะคะ นี่ก็ยังไม่เคยทานนะ เขาบอกเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณนะที่นี่นะ เยอะมากๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ทองกระมล อืม อันนี้ก็จะมันๆนะ ไม่หวานมาก เออ ตัวนี้ได้อยู่ เนื้อก็จะครีมมี่เหมือนกัน โอเคค่ะทุกคนมันเยอะมากเลย น่าจะ รีวิวไม่หมด ถ้ายังไงก็ เราขอแนะนำนะคะเพื่อนๆถ้าอยากทานบุฟเฟ่แบบทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็เกรดพรีเมียมแบบนี้ก็มาที่ทุเรียนสวนคุณยายจังหวัดระยองได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะ
สำหรับหน้าสวนนะคะ เขาก็จะมีทุเรียนหลายสายพันธุ์ที่ไว้ขายให้กับลูกค้านะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พี่ๆเขา แกะให้กับลูกค้าทานสดๆแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถที่จะมาสั่งได้นะคะ
นี่ค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น ที่เขาผ่าทุเรียนมาไว้ให้เรานะ นี่มีหมอนทองพวงมณี จอกลอย ทองกำมล อันนี้ก็หมอนทองอยู่นะครับ เยอะมาก เพื่อนๆสามารถหยิบตะกร้าตรงนี้แล้วก็เอาไปทานได้เลยนะคะ ว้าว หมอนทอง อีกอันหนึ่ง นี่จอกลอย
สวยมาก
สวยมาก นี่หมอนทองนะ ดูนี่ ว้าว เอ้ยน่าทานมากเลย นะ ไม่เละไปนะ อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ทองกระมล นี่ ว้าวดูสี
ดูสีเหลืองทอง
สวยมากฮะ
สีเหลืองทอง
วิ่งไปวิ่งมา แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งครับผม อันนี้พวงมณี พวงมณี ว้าว
สีสวย
สีสวยนะ นี่อันสุดท้ายพวงมณีเหมือนกัน นี่ หาได้ที่ไหนล่ะครับนี่บุฟเฟ่นะ
ทุเรียนเลิศ
หัวละเท่าไหร่นะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เป็น กินบุฟเฟ่ทุเรียนหลักรวมสายพันธุ์เนาะสายพันธุ์โบราณ
รวมสายพันธุ์ ถ้าเป็นหมอนทองอย่างเดียวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถ้าเป็นหมอนทองอย่างเดียว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ แต่อันนี้ก็คือทานแบบรวมสายพันธุ์นะคะ หนึ่งพันสองร้อย เท่าไหร่นะ เก้าสิบเก้า บาท มาได้ที่ ที่ไหนเอ่ย ทุเรียนสวนคุณยายเนาะ อำเภอเขาชะเมานะคะ จังหวัดระยองนะ โอเค มาทานกันเลยครับ
สำหรับที่สวนคุณยายนะคะ เขายังมีทุเรียนทอด ทุเรียนกวน คุกกี้ทุเรียนหรือว่าขนมลูกอมต่างๆ เป็นของดีของฝากจากเมืองระยองให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อกลับบ้านกันด้วยนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับเต้งหนาว channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย